สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชาการออกแบบเว็บไซต์ และพัฒนาเว็บไซต์ นะครับ ก็ บทที่ 1 หรือหน่วยที่1เนี่ยนะครับ ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับ เว็บไซต์นะครับ ก็จะมีอีเมลของผมตรงนี้นะครับ เบอร์ติดต่อ นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ในเวลา <coughs> ปกติ ก็คือ 8:30 ถึง 5 โมงเย็น นะ ถ้าสงสัยก็อีเมลมาถาม หรือว่ามาใน Google Meet นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เล่าก่อนนะครับ เกี่ยวกับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเว็บไซต์เนี่ย เว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็คือ ปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนานะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้บ้าง เป็นการออกแบบ การสร้างโปรแกรม และผู้พัฒนาเนี่ยนะครับ ก็จะนำเว็บไซต์นะครับ หรือภาษา ที่เขาใช้เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นภาษา HTML 5 ตอนนี้เป็น HTML5 CSS นะครับ มาออกแบบ ในภาษา HTML เนี่ยก็จะสามารถสร้างโครงสร้างนะครับ ให้เป็น เราสามารถรู้ได้ว่าเป็นคำพูด เป็นวิดีโอ Presentation เป็น สามารถดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรม ย่อยๆอย่างเงี้ย นะครับ สามารถทำให้ ผู้ชมสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มาต่อนะครับ มาต่อกันนี่คือความหมายของเว็บไซต์ แล้วก็โฮมเพจ เว็บไซต์ โฮมเพจ เว็บเพจ เว็บโฮสติ้ง นะครับ แล้วก็โดเมนเนมนะครับ ผู้พัฒนาเนี่ยปัจจุบันเนี่ย สามารถตั้งชื่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์โรงเรียนของเรานะครับ ก็จะเป็น www.wbac.ac.th นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นโฮมเพจ เว็บเพจก็จะมีย่อยลงไปอีก มีประวัติ นะครับ มีประวัติ วิทยาลัย อาจารย์ผู้สอน หน่วยงานต่างๆนะครับ ภาพกิจกรรม แล้วก็ เอกสารให้ดาวน์โหลด หรือว่าสื่อการสอนของอาจารย์ อันนี้ แยกกันนะครับ กับเว็บไซต์ กับโฮมเพจ โฮมเพจเป็น WBAC นะครับ เว็บเพจก็จะเป็นที่อาจารย์เอ่ยมานะครับ Hosting เว็บ Hosting นะครับ เว็บ Hosting ก็คือ เราสามารถเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปอยู่ใน เครื่องแม่ข่าย อันนี้เรียกว่าเว็บ hosting ระบบจะ generate เว็บชื่อเว็บไซต์อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วเนี่ยนะครับ เป็นภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษ แล้วแต่เรานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เว็บไซต์ หรือว่าชื่อเว็บไซต์นะครับ จะมาในตัวเลขเป็นเลขชุดนะครับ เป็นเลขชุดก็คือ domain name นะครับ จะเปลี่ยนจาก domain name จะเปลี่ยนจากตัวเลขเป็น domain name นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 202.57.155.144 อันนี้เป็นชุดเลข IP ของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะระบบจะเปลี่ยนเป็น domain name ก็คือเป็นชื่อ www.wbac.ac.th นะครับ มันแล้วแต่ว่าเว็บนั้นจะ generate เลขชุดให้มาเป็น domain name ยังไง เลขชุดจะเปลี่ยนทุกเว็บไซต์หรือว่าโฮมเพจนะครับ เดี๋ยวในการอธิบายเนี่ยอาจารย์อธิบายให้ฟังอีกนะครับ ต่อมานะครับในเว็บไซต์ในโฮมเพจอะไรพวกนี้ที่อาจารย์เอ่ยไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ให้เราเนี่ยรู้อีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น .com .net .info อะไรพวกนี้เนี่ย มันทำไมถึงจะเป็น .com .net .info .ac.th นะครับ เราสามารถเปลี่ยน .com ก็จะเป็นเชิงพาณิชย์ .ac.th ก็จะเป็นเชิงการศึกษานะครับ ต่อมานะครับ ประเภทของเว็บไซต์นะครับ ประเภทของเว็บไซต์เนี่ยมีหลายประเภทมากนะครับหนึ่งยกตัวอย่างเช่นขายดีนะครับ เป็นเว็บ online store เว็บ online store คือเขาสามารถเก็บข้อมูลสินค้านะครับ ให้เราอัปโหลดรูปภาพ อัปโหลดข้อความไปซื้อสินค้าได้ 2. เว็บให้บริการนะครับ ก็จะเป็นเว็บ online store Pro อันนี้เป็นเว็บ Traveloka นะครับ ให้บริการยกตัวอย่างเช่นท่องเที่ยว อำนวยความสะดวก สั่งจองตั๋วเครื่องบิน สั่งจองที่พักนะครับ 3. ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเว็บบริษัทสินค้าแหละนะครับ อันนี้เป็นเว็บบริษัทสินค้านะครับ ต่อมาเนี่ย 4 เนี่ยก็จะเป็นเว็บอันนี้ อันนี้เป็น 4 นะครับ ก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับ หน่วยงานแล้วนะครับ หน่วยงานอาชีวศึกษา นะครับ แล้วก็ประเภทที่ 5 ประเภทที่ 5 คือ เว็บไซต์เกี่ยวกับบันเทิง นะครับ ก็จะเป็นกระปุก สนุก ทีนี่อะไรเนี้ยพวกที่เราแบบ เคยเข้านะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ นะครับ เว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลก็เป็นประโยชน์ก็จะเป็น แบบแชร์ข้อมูลกันนะครับ 7 นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่เป็นเกี่ยวกับ คอมเมนต์ พันทิป สามารถ เราสงสัยอะไรเนี่ย เราสามารถ สงสัยเรื่องอะไรจริงๆเนี่ย เราสามารถเข้าไปในโพสต์ใน พันทิปได้บอกเล่าบรรยายเว็บไซต์ที่ 9 นะครับ เว็บไซต์ที่ 9 ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่สร้างรายได้ ส่วนเว็บไซต์ที่ 10 นะครับ ก็จะเป็น เว็บไซต์ของโรงเรียนเราแล้วนะครับ ยกตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ ที่ข้ามไปก็เป็นเว็บไซต์สังคมออนไลน์นะครับโซเชียลเว็บไซต์ก็จะเป็น ที่เรานิยมกันใช้มาก็เป็น Facebook นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะมี Hi5 นะครับ โอ้โห นานมากแล้วนะ สังคมออนไลน์เนี่ยก็จะมีหลายอย่างแล้วแต่เราจะถนัดชอบอันไหน แต่ที่หลักๆที่ยกตัวอย่างมาที่นิยมเนี่ย อาจารย์ 10 อันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเว็บเนี่ยเว็บโรงเรียนเนี่ยจำไว้ให้ดีออกข้อสอบแน่ครับ ต่อมานะครับวิธีการ สร้างและออกแบบเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็จะมีโปรแกรม สามารถสร้างนะครับ ก็จะเป็น Adobe Photoshop อันนี้สามารถออกแบบนะครับ ต่อมาเราออกแบบเสร็จเนี่ยเราก็ต้องใช้มา เว็บ Adobe Dreamweaver นะครับ ซึ่งสร้างโครงสร้างเชื่อมต่อเว็บไซต์เป็น layer นะครับ ต่อมาก็เป็น Flash Flash เนี่ยเป็นแอนิเมชันละ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Standard นะครับ ออกแบบโดย Photoshop สร้างโครงสร้างเว็บไซต์โดย Dream นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือว่า Animation เนี่ยใน Flash นะครับ แต่ว่าสิ่งหลักๆที่อาจารย์จะสอนนะครับ ที่เขาใช้ แล้วก็ ใช้นิยมใช้กันนะครับ ก็จะเป็นเว็บออกแบบเนี่ย ก็ จะเป็น Bootstrap ใช้เป็น CSS นะครับ แล้วก็ การสร้างเว็บไซต์ที่เป็นใช้ Dream นะครับ ก็จะเป็นการใช้ ภาษา HTML5 นะครับ แล้วก็โปรแกรมที่เป็นสร้างภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเป็น JavaScript JavaScript J นะครับ อันนี้เป็นการออกแบบไซต์ 3 โปรแกรมนี้นะครับ ที่เราเคยเรียนเรารู้จักกันนะครับ ต่อมา ความหมายนะครับของอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เรารู้กันก็คือ เป็นระบบโครงข่ายคอมพิวเตอร์เชื่อมโยงกันมากกว่า 2 เครื่อง นะครับ สามารถส่งข้อมูลไปหากัน ได้ นะครับหรือส่งตอบกลับได้นะครับ เป็นระบบอินเทอร์เน็ต ระบบเครือข่าย WAN LAN MAN WAN นะครับ ต่อมานะครับก็คือความสำคัญ ของอินเทอร์เน็ตนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เราสามารถประยุกต์ใช้นะครับเทคโนโลยีสารสนเทศในสมัยนี้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นและก็รวดเร็วนะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยยกตัวอย่างเช่นหนึ่งทางด้านการศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งค้นคว้าทาง 2 ทางด้านเทคโนโลยีนะครับก็จะมี ธุรกิจ พาณิชย์ขึ้นมานะครับ 3 เราจะใช้ในการด้านบันเทิงดูหนังอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์ที่นิยมใช้กันมากที่สุด 5 อันดับ นะครับ ก็จะเป็น 1 อันดับ 1 ใน Mozilla นะครับ 2 นะครับก็เป็น Google Chrome 3 เป็น Internet Explorer นะครับ 4 เป็น Opera นะครับ 5 คือ Safari นะครับ อันนี้เป็น ระดับท็อปๆนะครับ ที่เวลาเราเขียนโปรแกรมไปเนี่ย หรือว่าเขียนภาษา HTML ไปเนี่ย เราจะมารันในตัวนี้นะครับ ท่านศึกษาพอเข้าใจนะครับ หรือสงสัยนะครับ inbox ไปได้สอบถามได้นะครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีเนี่ยขอจบนะครับ หน่วย หรือบทที่1นะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเว็บไซต์ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ